รับจ้างย่างนึ่งทอด ข้างในค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นตลาดเด้อจ้าเด้อนะคะสิพาเขาไปชมข้างในค่ะพี่น้อง เอาแล่นกวมรถยังนี่ นี่ค่ะ ตลาดนะคะสิพาย่างขวมไปตลาดจ้าพี่น้องค่ะ ตลาดบางละมุงนะคะ พี่น้องค่ะ พื้นบ้านอ่างศิลาจ้า ตลาดบางละมุงพื้นบ้านอ่างศิลา ให้เขาเจ้าข้ามก่อนให้ให้เขาเจ้าไปก่อนรถ เขาแต่บ่จอดที่รถเพิ่นก็ได้
มานี่
เอา ขอบคุณค่ะ เอาเร็วค่ะเร็วค่ะ โอ้ ตลาดอ่างศิลาบางละมุงนะคะ อ่างศิลาเด้อจ้าเด้อ ของอยู่ของกินบักหลายจ้าพี่น้องค่ะ เอ้ย ของแซ่บๆจ้ะ นี่เอ้าใหญ่เติบอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตลาดใหญ่มากนะคะ ป๊าดมีแต่แนวอยู่แนวกินพี่น้องค่ะปัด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  กั้ง โลละแปดร้อยโลละพัน โลละหกร้อยโลละเจ็ดร้อยเอา บ่มันจั่งใดคือมาขายแพงแท้ค่ะ ฮะ เอาบ่มันจั่งใดคือขายแพงแท้คะ คือว่าบ่ขายถูกมันบ่แม่นเป็น สองร้อยสี่สิบ โอ้ โอ้ โลละสองร้อย ห้าสิบบาทปลากระพงกับ โอ้ มีหลายปลาด้วยจ้าพี่น้องค่ะ โลละหนึ่งร้อย
ป้องคนนึงหายแล้ว เออ หรือว่าเดินคนเดียว
อืม อาหารสดค่ะพี่น้องค่ะ อาหารสดนะคะ ทุกอย่างสดหมดเลยจ้านะคะ สองฝั่งทาง อ๋อ อิหยังบ่เข้าใจ เธอสิเฮ็ดอิหยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถามไอ้หนุ่ม
เธอก็ย่างไปก่อนจั่งค่อยมาก็ได้ตั่วไปหม้องหลายหลายหม้องก่อนแล้วจั่งค่อยย่างมาก็ได้ นะคะ มันก็มีหม้องหนึ่ง ตรงนั้นก็มีหม้องหนึ่งที่แม่อ่านเนี่ยทางเข้ามานั่นน่ะ นี่นะคะ อู้ย มีแต่อาหารสดค่ะพี่น้องค่ะ สดๆเลยเด้อจ้ะเด้อนะคะ สมชื่อว่านะคะ อาหารสดจริงๆ อย่าอย่าค่ะอย่าค่ะ ขนมเต็มรถเลยไม่เอาค่ะ
สองร้อยสี่สิบบาทจะสาม
ข องร้อยสี่สิบ ตับสดๆรับนึ่งด้วย
เอาเป็นสามสี่พอพี่ไหม สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบบาท ถ้าอันเนี้ยไปสองสี่ได้ครับ ผมมีนึ่งมีย่างนะให้สองอย่างสองอย่างให้
อ่ะเอออันนี้ก็
สองสี่พอ
ตัวใหญ่อยู่เด้โอเคอยู่เด้สองสี่
จ่ายทุกตัวพี่อย่างนี้เลยสองร้อยสี่สิบบาท ผมไปรับย่างเลยเลยผมย่างให้
เนี่ยมาถึงคุณปลาทูอ่ะ
เดี๋ยวครับกุ้งให้ด้วย
ย่างด้วยก็ได้นึ่งก็ได้
ก็ราคาราคาเดิมใช่ไหม
สองสี่สองร้อยสี่สิบต่อโลไง
ราคาเดิมครับ สองสี่ถ้านึ่งยี่สิบบาท
ไม่ใช่
ก็
อ๋อ
ก่อน
ถ้าย่างสี่สิบเพราะว่ามัน
อันนี้หัวหัวมันก็
ตัวมันเยอะ สี่บาท ถ้าสองยี่มันตัวเล็ก สองยี่มันประมาณนี้
จัมโบ้โอ้โห
ตัวยี่สิบบาทเนี่ยตัวใหญ่ที่เลย
สุดยอด
สองร้อยสี่สิบบาท ย่างประมาณยี่สิบนาทีพี่
อะไร
สองร้อยย่างได้
แม่นี่ตอนไปดูที่ห้องใช่ อันนี้เราเอาไปกินได้นะ
เอาสองสี่พอจ้ะ
อืม
เราจะเอาสิบตัวโลไหมสิบตัวโลสามสี่ได้
เอา อันไปสองสี่โลละโลนึงมันได้
อะไรครับ
ลองตักโลนึงให้หน่อยนะ
สามสี่ครับ
ไอ้สองสองหกสองสองหกอ่ะที่พี่จะให้สองสี่ เออนั่นแหละ
โอ้โห กระเด็นกระเด็น เอาช่าง ช่างกิโลให้ดูสิ เอาช่างกิโลให้เบิ่งแน่อยากเบิ่งนะคะ <laughs> โลหนึ่งมันก็ได้หลายเติบอยู่
ไปเลย
เฮ้ยตัวเดียวเองใส่ไปเลย ไม่ต้องเอาออกหรอก
เอาเอาใส่ไปเลย
เออ
ขีดนึงไม่เป็นไร
ได้
ไปเท่าไหร่เป็นสองหกเป็นนะ
โอเค สองร้อยสองร้อยสี่สิบ เอาตัวถือไว้เป็นตัวแถมก็แล้วกัน
ย่างได้ย่าง ไม่ยี่สิบ
ก็ก็เอาเป็นย่างน่ะนะย่างแล้วมันสิหอมมันสิบ่คาวอันหนึ่งมันสิคาวย่างหอม
อ๋ออ๋อไม่ไม่ได้ทำให้กินใช่ไหม
ย่างเท่าไหร่นะ
เป็นรับนึ่งรับย่างนึ่งทอด ย่างสี่สิบบาทแล้วที่เป็นโลโลละสี่สิบ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าสองโลแปดสิบ ย่างไปเลย
หนึ่ง
สามร้อยยี่สิบ
อ๋อถ้าหนึ่งก็หนึ่งอยู่นี่เลย
ครับ
อ๋อถ้าย่างก็ไปย่างหม้องอื่น
แยกแยกของ อันละสองร้อยแปดแปด บอกให้ย่างสี่สิบสามสามสองแปด
อ๋อ
แต่ถ้าหนึ่งก็เป็นเป็นสามร้อยแปดบาท นี่ส่วนนี้สิบไม่ได้ย่าง สามร้อยยี่สิบได้ ย่างไปเลย
เออ มันไม่มันไม่หายใช่ไหมมันไม่หลุดไปตัวสองตัวใช่ไหม
แต่กุ้งไม่หลุดแต่ว่าน้ำน้ำในตัวมันจะไหลออก
เออ
มันจะ
โอเคขอขอ ขอให้มันได้เท่า <laughs> ไม่ให้หลุดตัวก็พอแล้ว เออโอเค วิธีการขาย โอเค นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะวิธีการขายย่างให้พร้อมยังไงพร้อมเด้อจ้ะเด้อมักแนวใดจัดไปว่าซั่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะก็เอารุ่นนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะเพราะว่ายายหลานก็ อยู่บ้านก็ราคานี้ล่ะค่ะเพิ่นไปขาย
เป็นไรพี่ ผมลดให้อันสองสี่พอ ขอบคุณครับ
ประมาณกี่นาที
ซาว
โอนแล้วสามยี่
อู้ยอันนี้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ นึ่งแล้วเรียบร้อยทุกอย่างทุกแนวแล้วค่ะเนาะ อืมสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะสมชื่อว่าตลาดอาหารสดเด้อค่ะเด้อแต่ว่ายายหลานก็บ่กินดอกค่ะยาอาหารสดนะคะยายหลานกิน กินอาหารแบบแบบแบบเจนะคะแต่ว่าก็ย่างนำลูกนำหลานนะคะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ให้เบิ่งเต็มๆเลยค่ะนะคะตลาดสดตลาดเอ่ออาหารนะคะของสดๆจ้านะคะ อืมมีทุกสิ่งทุกอย่างมีทุกแนวเด้อค่ะเด้อมักแนวใดก็หาเอาแนวนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเอ่อปลาทูหอม จักปลาทูหอมบ่จักปลาทูเค็มดอกค่ะแพ็กละสี่สิบบาท ปลาทูมัน ปลาทูหอมปลาทูมันปลาทูหอมปลาทู ปลาทูมันนำบ่ บ่รู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ
มาไปดูไปเรื่อยๆไปเรื่อย
บ่ บ่ทันได้ว่าให้เอา โอ้อันนี้สองร้อยวะ น้ำหรือเปล่าคะ ค่ะกุ้ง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  สองร้อยสองร้อยสองร้อยโอ้ สองร้อยหกสิบ สองร้อยแปดสิบอืม เยอะจริงๆนะคะเยอะจริงๆบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะคะ โอ้โฮ มีหลายราคาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมีหลายราคา โอ้บอกเลยว่าเยอะมากนะคะสวยด้วยเด้อค่ะ ตลาด ตลาดปูตลาดกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ
งานรวนมือนี่
เอาแล้วค่ะ ป๊าดพี่น้องค่ะตลาดปูตลาดกุ้งตลาดแนวกินค่ะ วันนั้นว่า บ่มันสิแพงเอ๊ยบ่มันสิถูกหั้นนะคะ บ่มันก็บ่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 ถูกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มันก็แพงคือเก่าค่ะ โลละร้อยว้าย คนเยอะมากนะคะบอกเลยว่าคนเยอะมาก จะพาพี่พาน้องชมนะคะอาหารทะเลเด้อค่ะเด้อนะคะ
แกะไหมคะกล่องละโลดูก่อนนะพี่มีน้ำจิ้มให้ค่ะแบบไหนดีคะ แกะก่อนแกะใหม่ค่ะ
นี่อันนี้มี สองร้อยแปดสิบแซลมอน
พี่เข้ามาดูก่อนได้นะคะ ก่อนได้นะหอยนางรมเช็คได้ไหมลูกค้าเลยเดียวเป็น
ปูเนื้อปูไข่เปล่า ป๊าดอือคือคักคือแหน่แท้อันนี้สามร้อยห้าสิบ
อันไหนจ๊ะสั่งได้โอนได้จ้า สองยี่จ้ะสองยี่ มันมี เออมัน
มีมีเล่นนะจ๊ะพี่ไหนไหนดีครับ
คูณหามัน
เยอะอีหลีค่ะพี่น้องค่ะหลายคักหลายแหน่มีตั้งแต่ของสดเด้อพี่น้องเด้อแนวอยู่แนวกิน เพียบเลยค่ะ อยากได้หยังมีหมดว่ะ อันอันอันอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยัง แหน่ บอกเลยว่าสุดยอดอีหลีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวเราไม่เอากุ้งเหรอ
ค่ะ ป๊าด ปลาอินทรีขีดละ ปลาอินทรีใหญ่นะคะพี่น้อง
นี่ปลาอินทรีใหญ่
สิบบาทพอกันกับอยู่บ้านเลย ราคาเดียวกัน บัดคนบอกว่าบ่มันสิถูกบ่แม่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่มันก็ ก็แพงคือกันเด้อจ้า เขา อิหยังมัน ไข่แมง โอ้ ไข่แมงดา ปะติโถ ไข่แมงดา แบบน่ารักเลย เอาติล่ะค่ะ นี่เด้เพิ่นให้ไว้ถ้าซิมอยู่นี่เด้ เอาซิมเบิ่ง ซิมน้ำจิ้มพะนะ บ่แม่น น้องก็ไปซิมน้ำจิ้ม <laughs> ราคาไข่แมงดา มีหลายอีหลีค่ะพี่น้องคะ มีเยอะมากนะคะ มีทุกอันทุกแนว มีทุกอย่างมาโลดนะคะ เอาละค่ะ หนึ่งขวด ไปสิคะคุณ เอามาให้ฉันเฮ็ดหยังล่ะค่ะ จะไม่ถือค่ะ อิหยังมันจั่งซี้ แมงกะพรุน ห้าสิบบาท ปลาทูมันห้าสิบบาทนะ ป๊าด คลิปนี้พาพี่พาน้องชมของสดสดคักคักเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สดจริงๆนะคะ โอ้โห นี่ มีทุกอย่างมีทุกแนวจริงๆนะคะ
แม่เอาปลาทูมาให้แม่นั่งบ่
อยากได้ก็เอาที่ละเอานี่อันอันนี้
บ่ให้แม่นั่งแหม มันสิได้บ่สู้มือเลย
ได้ เพราะว่ามันอันนี้มัน อันนี้มัน อยู่ได้ทั้งเย็นทั้งบ่เย็นอ่ะนะ อันนี้มันห้าสิบบาท แต่ว่าอันเมื่อกี้แม่เบิ่งมัน แพ็คละสี่สิบบาทมันจักบาทสามสิบบาท
มันได้จักโต
แต่มันก็ได้สามตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่บ่
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆ ปลามานี่มิ่งมิ่ง อันนี้หาโลร้อย เธอจะกินไหมล่ะ เอา ดิก็อันกุ้งกับอันนี้น้ำเดียวหาโลร้อยเพิ่นหนึ่งให้พร้อมตัวน่ะเห็นบ่ มันก็ดีเด้
บัดนี้ถามหนูว่ามันได้คนกินมันบ่ค่อยกิน
อืมสองร้อยสี่สิบบาทนึงแต่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่กว่านั้นอ่ะก็ก็ก็แม่นอยู่แต่ว่า
พอกันกับอันนั้น
อันนี้มันราคาสองสี่เลยดิอันนั้นเขาเขียนสองหกศูนย์มานั่งรถ อ่า
ตัวมันก็ตัวใหญ่แต่ก็ตัวใหญ่ประมาณส่ำ
ตัวใหญ่ก่อนมาหันเลยบักหลายเลย
เดียวไง ก็ได้สั่งไปแล้ว
เออ เอาก็ทำงาน อืมอืมมันก็บ่เถียงแล้วกัน โอ้อันนี้อันตัวใหญ่คัก อันนี้บ่ได้ต่อเลย อันนั้น อันนั้นยังว่าได้ต่ออยู่ อันนี้ก็ห้าสิบบาทกันปลาทูมานี่ห้าสิบบาทได้สามตัวนึงมันก็ตัวใหญ่วะ กับปลาทูมันน่ะเมื่อกี้กับปลาทูหอมกับปลาทูมันนั่นล่ะอันนั้น สี่ตัวห้าสิบบาท แต่ว่าอันพุ่นมันตัวน้อยเดิอันสอง
เอออันเมื่อกี้มันตัวใหญ่บ่
มันก็ ตัวใหญ่เติบ
ที่ให้เจ้าร้าน
โหแล้วแต่เด้อค่ะ มันอัน ตามหลักแล้วแม่ก็ซื้ออยู่บ้านมันก็มีหลายอยู่มันมันตัวละสิบบาทยี่สิบบาท ตัวละยี่สิบบาท ตัวละสามยี่สิบห้าบาท
บ่มันสิมันแซ่บบ่กันบ่
ก็ก็บ่รู้ล่ะเพราะว่าตอนณปัจจุบันแม่ซื้อไว้ให้ยายกับตาเรียบร้อยแล้ว
ตัวจักบาทก็
ตัวละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
มันตัวเท่ากันนี่แหละ
แล้วเกินกันก็สิบบาท
ตัวละยี่สิบบาท
เกินกันก็สิสิบบาท อะไรอ่ะ
แม่หยังล่ะ เอาเขาเขาตกมืออิหยัง ปะปะปะ ที่เหลือสี่แพ็คร้อยนั่นดิ โอ้แพ็คละสี่สิบบาทสามแพ็คร้อยเออ อันนี้สามแพ็คร้อยเนาะ แม่ปลาทูมัน
เดี๋ยวเอาไหนมันเหรอ
มันก็ได้ อันนี้ อันนี้สงสัยสิเป็นปลาทูเค็มเหรอพี่
ปลาทูหอม อันนี้เค็มน้อยปลาทูมันเค็มน้อยปลาทูหอมจะเค็มเยอะกว่าใช่ไหม
เออปลาทูเค็มคัก
เออแม่ เอาอันแบบไหน
ๆแล้วแต่ยังว่าเอาเอามันนี่ก็ได้เอาแต่มัน
เอามัน
มันเค็มเกิน
เอามัน สามแพ็ค
เอ๊ะผสมกันก็ได้เดะล่ะ
ถ้างั้นเอามันสอง
มันสองแพ็ค
แล้วก็
เค็มหนึ่งนั่น
เค็มหนึ่ง
ตัวขาวๆร้านนู้นน่ะดี
ร้านไหน
ร้านข้างหลัง
เอาแม่กับลูกไปไสล่ะ
คือสลูปี้
โอ้แต่มันตาดีเนาะหาแต่แนวกิน มันว่าอันนี้ก็ตัวใหญ่เติบอยู่ ตอนนี้ฉันเมาค่ะ อ่ะพี่น้องค่ะป๊าดบอกเลยว่าย่างตลาดมื้อนี้คุ้มคักจ้ะพี่น้องค่ะ วันเดียววันเดียววันเดียวหมดปี อ๋อ นั่นนะพี่น้องค่ะ สุดยอดปลา โอ้ยน้ำน้ำซีฟู้ดบักหลายค่ะ ปี้อีกแล้วนะคุณ ไป รับย่างรับย่าง ปาด ปาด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  หลายอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เห็นลูกตาหอย
สุดยอด
ฮะ
สุดยอดอาหารทะเลค่ะ
แสบ
ร้อยแปดสิบ นักเปลือกแล้วค่ะร้อยแปดสิบเดี๋ยวฉันตอนนี้ฉันวิ่นแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อ่ะเอาไหมล่ะ
หนูอยากกิน
อืม
เอาหอยนางรม
ก็สิได้กิน ก็สิได้กินตอนนี้ทันตัว
เอาหอยนางรมหอยแครง ที่หลังยางมากแต่มันไม่ได้กินเนาะ
เม็ดใหญ่กว่านี้ก็มีมันกิน
หนูกินอ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆเดินดูก็ได้ ไป โอ้อันนี้สองร้อยแปดสิบ เออ สามหกร้อย อะไร
สามตัว
ตัวนั้นมันตัวใหญ่หลายเราก็เบิ่งที่
พอกันก็เตือนกันหน่อย
เอาก็เออบ่เห็นเอาเฮาก็ย่างบ่เห็นเนาะ
เอาสรุปว่าหอยอย่างนี้ เดี๋ยวหอยแมงภู่เอ้ยเดี๋ยวหอยนางรมหรือเดี๋ยวหอย เมียน แล้วมาเตอเหรอมาเตอที่กินใช้ล้างรถ
เท่านั้นตัว ที่แม่สี่สี่โลร้อยไหมให้เขาเจ้าหนึ่งให้ไหม
จ้า กินแล้วมาเตอก็ต้องล้างรถอ่ะ
มันล้างรถแล้ว ให้เขาเจ้าหนึ่งให้อันจำเมื่อกี้นี่จักโลร้อยก็หาโลร้อยว่าหัน ที่แม่เออหาโลร้อยให้สี่โลร้อยว่าหันเออ ให้เขาเจ้าหนึ่งให้ เพราะว่ากันกินกับมาเตอร์ก็กินหลังรถเลยเมื่อกี้นี่ที่แม่ท่วงไหม แต่ว่าอันนี้มันหน่วยใหญ่ดีเด้
ไม่อันนี้ยังไงก็
เออเอาอันนี้ก็ได้สี่โลร้อยก็ทอกันนี่เด้สี่โลร้อยทอกัน แต่ว่ามันมีแต่อันอันนั้นมันไงตัวข้างๆมันเต็มอยู่ แต่ว่าอันนี้มันหน่วยใหญ่อยู่
ก็เบิ่งร้านทางคุณมันก็มีจ้ะ
มันมีอยู่มาทางน้อยๆว่าหั่นมันน้อยๆจักแล้วแม่ก็บ่ได้เบิ่งแต่ว่าอันอันนี้หน่วยใหญ่ดีโอเคอยู่เป็นตาเอาอยู่
ทางคุณดิ ไปยางไปก่อนก็ได้ ยางไปก่อนจังยาง ยำร้อนๆพี่เจ็ดไม้ร้อย
เนี่ยเขาคืออิหยัง แจงร้อนมันเป็นจั่งใด
ที่ยังมันน่ะล่ะ ข้าวหลามไหมพี่แปดสิบบาทที่ก่อนได้เลยจ้าหม้อแกงสิบบาทร้อย แต่มันกินอยู่
นั่นล่ะ
มันกินอยู่ไส
สั่งอาหาร
อาจารย์พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ยายหลานจอมจุนแฟมิลี่ก็ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะให้กับยายหลานนะคะเบิ่งคลิปนี้แล้วผู้ใดหิวผู้ใดอยากก็หาซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อยายหลานบ่ซื้อไปฝากเด้อให้เบิ่งซื่อๆเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านหลายๆจ้าเฮงๆรวยๆปังๆเด้อค่ะเด้อนะคะซื้อเลขให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่าค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยรางวัลอยู่กับหม่องนี่ค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ขอให้พี่ให้น้องนะคะ สุขสุขคนให้ยายหลานนำเด้อเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ บ๊ายบาย